โซเชียลแตก จองกุก BTS ตอบ Q&A ในไอจีของเธอคนนี้ เมื่อเร็วๆนี้ชาวเน็ตคนหนึ่งสร้างโพสต์บนฟอรัมชุมชนออนไลน์ในหัวข้อ ว้าว โจนาอินเป็นแฟนที่ประสบความสำเร็จ เธอได้รับการตอบกลับจากจองกุก ในที่นี้ชาวเน็ตได้รวมภาพหน้าจอสตอรี่อินสตาแกรมของโจนาอิน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าจองกุกสมาชิก BTS ได้ส่งข้อความเสนอแนะไปยังอินสตาแกรม Q&A ของเธอ โดยเธอได้ถามว่าโปรดแนะนำชื่อช่องให้ฉันด้วยคำตอบของจองกุกอ่านว่า Have a good นาอึน ซึ่งใช้คำเล่นกับชื่อของโจนาอึนสำหรับประโยค Have a good night โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนหน้านี้จองกุกเคยแสดงความกระตือรือร้นในรายการ Mnet Dance Survivor Street Dance Girl Fighter ทำให้เขาได้รับความสนใจมากขึ้นจากการโต้ตอบล่าสุดกับโจนาอึน คอมเมนต์จากชาวเน็ตบางส่วน ว้าวอิจฉาจังเลย แต่นอกจากนั้นแล้วดูความหมายชื่อเขาสิตามที่คาดไว้เลย จองกุกเป็นคนที่ดื่มด่ำกับ Street Girl Fighter มาก เขาน่ารักมาก อาร์มี่ตอนนี้อิจฉาตาร้อนกันหมด ฉันอิจฉาจัง นักเรียนหญิงมัธยมคนหนึ่งได้รับการตอบรับจากนักร้องระดับโลก มันสมเหตุสมผลแล้วที่เธอจะแสดงมันออกมา การได้รับคำตอบจากบุคคลระดับโลกนั้นมันคุ้มค่าแน่นอน บางครั้งจองกุกก็ลืมอิทธิพลของเขาไปเสียแล้ว จองกุกเป็นแฟนตัวยงของ Street Dance Girl Fighter ดูสตอรี่ในอินสตาแกรมของเขาที่โพสต์หลังจาก Street Dance Girl Fighter จบลงสิ